บทวิเคราะห์ก่อนเกมการเจอกันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างเอฟเวอร์ตัน และสเปอร์สที่สนามกูดิสันภาควันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันยี่สิบห้า เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา เป็นการแข่งขันที่น่าจับตามอง โดยทั้งสองทีมมีสถานการณ์และเป้าหมายที่แตกต่างกันในฤดูกาลนี้ เรามาดูสถิติของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของสถิติทีมเจ้าบ้านเอฟเวอร์ตัน เอฟเวอร์ตันในฤดูกาลนี้กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากหลังจากลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบ นัด พวกเขาเก็บได้เพียง สิบเจ็ด คะแนนจากการชนะ สาม นัด เสมอ แปด และแพ้ถึง เก้า นัด ฟอร์มการเล่นของทีมสะท้อนถึงปัญหาในแนวรุกที่ทำได้เพียง สิบห้า ประตูตลอดฤดูกาลขณะที่แนวรับก็ยังไม่แข็งแกร่งพอ โดยเสียไปถึง ยี่สิบหก ประตู สถานการณ์ปัจจุบันเอฟเวอร์ตันอยู่ในอันดับที่ สิบหก ของตารางคะแนนใกล้กับโซนตกชั้นการแข่งขันในนัดนี้ ถือเป็นโอกาสสำคัญที่พวกเขาจะพยายามเก็บคะแนนเพื่อหนีจากสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงนี้ มาต่อที่ทางฝั่งของสถิติทีมเยือนสเปอร์ส สำหรับสเปอร์สแม้ว่าผลงานในฤดูกาลนี้ จะไม่สม่ำเสมอ แต่พวกเขายังคงรักษาระดับการเล่นได้ดีกว่าเอฟเวอร์ตัน จากการลงแข่ง ยี่สิบเอ็ด นัด ทีมเก็บได้ ยี่สิบสี่ คะแนนจากการชนะ เจ็ด นัด เสมอ สาม และแพ้ สิบเอ็ด นัด โดยมีจุดเด่นอยู่ที่เกมรุกที่ยิงไปถึง สี่สิบสาม ประตูอย่างไรก็ตามปัญหาในแนวรับยังเป็นสิ่งที่ต้องปรับปรุง เนื่องจากพวกเขาเสียไป สามสิบสอง ประตู ปัจจุบันสเปอร์สอยู่ในอันดับที่ สิบสี่ ของตารางคะแนน โดยตั้งเป้าที่จะทำผลงานให้ดีขึ้น เพื่อขยับเข้าใกล้กลุ่มหัวตาราง ผลงานการเจอกัน ห้า นัดหลังสุด สเปอร์สเป็นฝ่ายที่ทำได้ดีกว่าในการเจอกัน ห้า นัดหลังสุด โดยเอาชนะไปได้ สาม นัด และเสมอ สอง นัด เอฟเวอร์ตันยังไม่สามารถเอาชนะสเปอร์สได้เลยในช่วงดังกล่าว การพบกันล่าสุดในบ้านของสเปอร์ส สเปอร์สเอาชนะไปอย่างขาดลอย ด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์ บทวิเคราะห์ นัดนี้จะเป็นการเผชิญหน้ากันของสองทีมที่มีเป้าหมายแตกต่างกันเอฟเวอร์ตันต้องการคะแนนเพื่อหนีจากโซนตกชั้นในขณะที่สเปอร์สมองหาชัยชนะ เพื่อขยับอันดับในตารางแม้เอฟเวอร์ตันจะได้เล่นในบ้านแต่สถิติที่ผ่านมาชี้ชัดว่าสเปอร์สมักจะมีผลงานที่ดีกว่าในการเจอกัน เกมนี้น่าจะเป็นการต่อสู้ที่เข้มข้นระหว่างแนวรับที่ต้องเหนียวแน่นของเอฟเวอร์ตัน และแนวรุกที่ดุดันของสเปอร์ส ซึ่งอาจตัดสินผลการแข่งขันได้จากความเฉียบคมในจังหวะสุดท้าย คาดการณ์ สเปอร์สมีโอกาสที่จะเก็บชัยชนะได้อีกครั้ง แต่เอฟเวอร์ตันในบ้านอาจสร้างความยากลำบากให้ทีมเยือนได้เช่นกันความดุดัน และการแก้เกมจะเป็นกุญแจสำคัญในแมตช์นี้ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับหากชอบสามารถกดไลค์ เพื่อให้กำลังใจกันได้นะครับ